โดนแสงแดดค่ะทุกคน สวยบ้าโดนแสงแดดนะ อันนี้ก็ส้มเขียวหวานค่ะ ส้มเขียวหวาน ลูกใหญ่ๆโตๆ อันนี้ก็หมากมอน ลูกเยอะ มันอีหยังมากินเนี่ยนะ อีหยังมากินส้มเขียวหวานแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เฮ้ยมันสมมันไปบ่ไหวมันถอยเลยพี่น้อง <laughs> มากินแล้วมันสมมันไปบ่ไหวมันถอย บ่ไหวอ่ะมันสมอ่ะ มันโซ่เก้าสั้นข่อยพุ่นน่ะพี่น้องงามบ่ โซ่เก้าสั้นเห็นบ่ค่ะ โซ่เก้าสั้นบ่ บ่นะ สวยงาม ได้กระถาง อายุยืนเนาะพี่น้องเนาะบ่อีหลีกับใบบ่เหลืองดิพี่น้องใบแข็งแรงคือหยังนี่ ซื้อมาต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย สั่งมาจากศรีสะเกษต้นน้อยๆ สั่งมาทางอันนั้นไลน์นี่พี่น้อง โชคเก้าชั้นสั่งมาจากทางไลน์อันนี้เอาอยู่หนองคายเอาบ้านเขาอันนี้นะ นะ อันนี้ใบออกมิ้นอันนี้นะใบออกมิ้นออกยังก็ออกเขียวเหลือง กระถางเดิมมาจากเขาใบก็ยังไม่ร่วงพี่น้อง ใบ2-3 ปีแล้วใบยังไม่ร่วงเลย ใบมาจากเขาได้3 ปีแล้ว ยังไม่ร่วงเลยพี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่ร่วงเลยเนี่ยนะ ดูนี่ดิมันยังนี่อยู่ไหนนี่ อัญมณีสามสีน่ะอยู่ในร่มนะพี่น้อง อยู่ในร่มนี่ใบสีบ่แห้งมีต้นหนึ่งค่ะพี่น้องไปอยู่กลางแดดนั่นแหละใบแห้ง เขาไม่ทนแดดเท่าไหร่นะเนี่ยใบอัญมณีสามสีนี่สวย สวยสวยสวย นี่ ตัวนี้ก็ออกดอกเพิ่งเบิดไปค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สวยอลังการงานสร้างพี่น้องงามบ่อดไทยได้หวะงามป่านนี้เนาะเบิ่งนะพุ่นน่ะโป๊ยเซียนเห็นบ่ อดไทยบ่ได้แล้วมันงามเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะยิ่งถือแดดยิ่งสวยค่ะทุกคน พุ่นน่ะ ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยเลยจ้า ตัวนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ทุกคนสวยไหมนะ สวยนะ นี่เห็นปะ นี่ก็อีกสายพันธุ์ สวย ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยจ้า อยู่ใกล้ๆกันพุ่นน่ะเห็นปะ มองภาพรวม มองภาพรวมสวยๆจ้ะ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ก็โป๊ยเซียนก็สวยค่ะทุกคนพุ่นน่ะ เอ้ยสวยหลายสวยหลายพี่น้องเอ้ยสวยหลาย จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ สวยมากเลยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า